เป้าหมายที่สำคัญของการศึกษา คือการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ให้มีคุณภาพ ตามศักยภาพของแต่ละบุคคล และมีคุณธรรม จริยธรรมอันดีงาม สามารถอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข มณฑลทหารบกที่ 21 โดยพลตรีเฉลิมทรัพย์ยิ่ง ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 21 ในขณะนั้น ได้เล็งเห็นความสำคัญในเรื่องดังกล่าว จึงได้จัดตั้งโรงเรียนอนุบาลมณฑลทหารบกที่ 21 ในสังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาเอกชนขึ้นในปี 2513 และในปี 2532 พลโทอิสรพงษ์หนุนภักดี แม่ทัพภาคที่ 2 ในขณะนั้น มีดำริให้จัดตั้งศูนย์พัฒนาเด็กก่อนวัยเรียนค่ายสุรนารีเป็นลำดับต่อมา ทั้งนี้เพื่อให้บริการการศึกษาระดับปฐมวัยและก่อนปฐมวัย แก่บุตรหลานของกำลังพลและประชาชนรอบค่ายทหาร นับถึงปัจจุบันเป็นเวลา 50 ปี สามารถบ่มเพาะต้นกล้าที่มีคุณภาพที่เป็นทั้งคนดีคนเก่งเข้าสู่สังคมเป็นจำนวนมาก ปัจจุบัน โรงเรียนอนุบาลและศูนย์พัฒนาเด็กก่อนวัยเรียนค่ายสุรนารี มีพลตรีชลิตบรรจงปรุ ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 21 เป็นผู้รับใบอนุญาต พันเอกปฏิภาณพนาพิสาร เป็นผู้จัดการโรงเรียน นางสาวพิมลพันธ์พงสุวรรณ เป็นผู้อำนวยการโรงเรียน มีครูและบุคลากรทางการศึกษารวม 29 คน จัดการเรียนการสอนในระดับปฐมวัย ตั้งแต่ชั้นอนุบาล 1 ถึงชั้นอนุบาล 3 จำนวน 9 ห้องเรียน นักเรียน 220 คน และระดับก่อนปฐมวัย จำนวน 2 ห้องเรียน นักเรียน 27 คน อัตราส่วน นักเรียนที่เป็นครอบครัวทหาร ต่อครอบครัวประชาชนทั่วไป 60%ต่อ 40 โดยจัดการเรียนการสอนตามหลักสูตรการศึกษาปฐมวัย พุทธศักราช 2560 ของกระทรวงศึกษาธิการ ซึ่งมุ่งเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ตามสาระการเรียนรู้ทั้ง 4 สาระ ประกอบด้วย ตัวเด็ก บุคคลและสถานที่แวดล้อมตัวเด็ก สิ่งต่างๆรอบตัวเด็ก และธรรมชาติรอบตัวเด็ก โดยบูรณาการผ่านการเล่น 6 กิจกรรม ได้แก่ กิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะ กิจกรรมเสริมประสบการณ์ กิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์ กิจกรรมเกมการศึกษา กิจกรรมการเล่นตามมุม และกิจกรรมการเล่นกลางแจ้ง มุ่งเน้นส่งเสริมพัฒนาการของผู้เรียนทั้ง 4 ด้าน ได้แก่ร่างกาย อารมณ์จิตใจ สังคม และสติปัญญา มีการพัฒนาคุณภาพการศึกษาด้วยเทคโนโลยีการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียม หรือ DLTV ตามนโยบายของกองทัพบก และยังส่งเสริมให้นักเรียนเข้าร่วมกิจกรรมด้านวัฒนธรรม ประเพณี และสันทนาการ เช่น การแสดง การแข่งขันกีฬา และกิจกรรมอื่นๆของชุมชนด้วย ด้านสุขอนามัยและสวัสดิการ นักเรียนได้รับการตรวจคัดกรองภาวะสุขภาพเบื้องต้น จากครูประจำชั้นเป็นประจำทุกวัน จัดให้รับประทานอาหารกลางวัน อาหารว่าง และนมอย่างครบถ้วน ถูกต้องตามหลักโภชนาการ มีการทำประกันสุขภาพ ตรวจสุขภาพร่างกาย และทันตสุขภาพ โดยพยาบาลและทันตแพทย์เทอมละ1ครั้ง มีห้องพยาบาล และเจ้าหน้าที่ดูแลเด็กป่วย ในช่วงการระบาดของไวรัสโควิด -19 ทางโรงเรียนอนุบาลค่ายสุรนารี ได้ดำเนินการดังนี้ ก่อนเปิดเรียน สร้างความเข้าใจและให้ความรู้แก่ครูและบุคลากรทุกคน เตรียมความพร้อมด้านสถานที่ อุปกรณ์ และแนวทางการปฏิบัติงาน ประเมินตนเองตามแบบประเมินเตรียมความพร้อมสำหรับสถานศึกษาของกระทรวงศึกษาธิการ ผลการประเมินผ่านในระดับสีเขียว สามารถเปิดการเรียนการสอนได้ มีการจัดการเรียนการสอนแบบออนไลน์ ช่วงเปิดเรียนตั้งแต่วันที่ 1 กรกฎาคม 2563 เป็นต้นมา ได้ปฏิบัติตามแนวทางการป้องกันโรคโควิด -19 ของกระทรวงสาธารณสุข เช่น การตรวจวัดอุณหภูมิร่างกาย การรักษาระยะห่าง มีแผนเผชิญเหตุ กรณีพบผู้ป่วย ประสานเจ้าหน้าที่สาธารณสุขในพื้นที่ ติดตามให้คำแนะนำสม่ำเสมอ จากความมุ่งมั่น ตั้งใจในการปฏิบัติงาน การรักษามาตรฐานด้านการเรียนการสอน สามารถนำหลักสูตรการศึกษาปฐมวัย สู่การปฏิบัติอย่างเป็นรูปธรรมและมีประสิทธิภาพ ส่งผลให้โรงเรียนอนุบาลและศูนย์พัฒนาเด็กก่อนวัยเรียนค่ายสุรนารี ได้รับรางวัลและการรับรองมาตรฐาน ที่สะท้อนถึงการเป็นผู้บริหารนักพัฒนา บุคลากรก้าวหน้า และนักเรียนน่าชื่นชม ดังนี้ ด้านสถานศึกษา ศูนย์พัฒนาเด็กก่อนวัยเรียน ผ่านการประเมินมาตรฐานศูนย์เด็กเล็กน่าอยู่ระดับดีมาก ประจำปี 2555 จากกรมอนามัย และผ่านการประเมินตามเกณฑ์สถานพัฒนาเด็กปฐมวัยแห่งชาติ ประจำปี 2561 ในระดับคุณภาพดีมาก โรงเรียนอนุบาลค่ายสุรนารี ได้รับการรับรองระบบประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา การศึกษาปฐมวัยระดับดีมาก ในปี 2556 จากคณะกรรมการการศึกษาเอกชน และได้รับการรับรองมาตรฐานการศึกษารอบที่ 3 ในปีเดียวกัน จากสำนักงานรับรองมาตรฐานและประเมินคุณภาพการศึกษา ด้านผู้สอนนับเป็นเกียรติยศอย่างสูงสุด ที่ครูของโรงเรียนอนุบาลและศูนย์พัฒนาเด็กก่อนวัยเรียนค่ายสุรนารี ได้รับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์เบญจมาดิเรกคุณาภรณ์ชั้นที่ 5 จำนวน 9 ท่าน ในปี 2557 นอกจากนี้ยังได้รับรางวัลครูดีศรีโคราช รางวัลครูเอกชนดีเด่น และรางวัลอื่นๆต่อเนื่องทุกปี ด้านผู้เรียน นักเรียนทุกคนมีการพัฒนาที่เหมาะสมทั้งด้านร่างกาย จินตนาการ และทัศนคติ มีความพร้อมที่จะศึกษาต่อในระดับที่สูงขึ้น และได้รับรางวัลต่างๆ มากมาย ในการแข่งขันทักษะด้านพัฒนาการ ด้านกีฬา และอื่นๆ จุดเด่นของโรงเรียนอนุบาล และศูนย์พัฒนาเด็กก่อนวัยเรียนค่ายสุรนารี คือการจัดกิจกรรม Army Kids เพื่อฝึกทักษะการทหาร ขั้นพื้นฐานให้กับนักเรียน ทำให้นักเรียนมีร่างกายที่แข็งแรง มีจิตใจที่เข้มแข็ง อดทน มีวินัย มีระเบียบ และมีจิตอาสา ซึ่งเป็นเอกลักษณ์และอัตลักษณ์ของโรงเรียน นอกจากนี้ โรงเรียนอนุบาลค่ายสุรนารี ยังได้ลงนามบันทึกข้อตกลงในการรับนักเรียนเข้าศึกษาต่อในระดับชั้นประถมศึกษา ประกอบด้วย โรงเรียนอนุบาลนครราชสีมา 5 คนต่อปี โรงเรียนเมืองนครราชสีมา โรงเรียนสุขานารี และโรงเรียนวัดสระแก้ว โรงเรียนละ 10 คนต่อปี รวม 35 คนต่อปี การดำเนินการที่สำคัญ ตามนโยบายของกองทัพบก คือการจัดการเรียนการสอนตามหลักสูตร English Integrated Studies หรือ EIS เป็นการเรียนการสอนภาษาอังกฤษโดยครูชาวไทย โดยได้ทดลองนำร่องในชั้นอนุบาล 2 จำนวน 1 ห้องเรียน ในปีการศึกษา 2562 โดยจัดหาครูที่จบการศึกษาระดับปริญญาตรี วิชาเอกภาษาอังกฤษ เป็นครูอัตราจ้าง 1 คน เปิดการเรียนการสอนใน 4 สาระวิชา คือ คณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ คอมพิวเตอร์ และภาษาอังกฤษ พร้อมกับการพัฒนาครูท่านอื่น ๆ ให้เรียนรู้การเรียนการสอน เป็นภาษาอังกฤษไปพร้อมๆกัน ภายใต้คำแนะนำโดยผู้ทรงคุณวุฒิจากมหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมา และมีการลงนามข้อตกลงความร่วมมือกับโรงเรียนอนุบาลนครราชสีมา ซึ่งเป็นสถานศึกษาต้นแบบในพื้นที่ จากการประเมินผล พบว่านักเรียนมีพัฒนาการในการเรียนรู้ภาษาอังกฤษที่ดี มีผลสัมฤทธิ์สูง ผู้ปกครองมีความพึงพอใจมาก ส่งผลให้ในปีการศึกษา 2563 มีผู้ปกครองสนใจส่งบุตรหลาน เข้าเรียนในหลักสูตร EIS เป็นจำนวนมาก ทางโรงเรียนอนุบาลค่ายสุรนารี จึงได้จัดหาครูคุณวุฒิปริญญาตรี วิชาเอกภาษาอังกฤษเพิ่มเติมเป็น 3 คน สามารถจัดการเรียนการสอนระดับปฐมวัย ตั้งแต่ชั้นอนุบาล 1 ถึงชั้นอนุบาล 3 รวม 5 ห้องเรียน ในขณะที่ห้องเรียนปฐมวัยหลักสูตรปกติ มีจำนวน 4 ห้องเรียน ด้วยประสบการณ์อันยาวนานของโรงเรียนอนุบาล และศูนย์พัฒนาเด็กก่อนวัยเรียนค่ายสุรนารี และความมุ่งมั่นของผู้บังคับบัญชา ผู้บริหาร ครู และความร่วมมือจากผู้ปกครองทุกท่าน นับแต่อดีตถึงปัจจุบัน ส่งผลให้สถานที่แห่งนี้สามารถฟูมฟักต้นกล้าน้อยๆ ให้เติบใหญ่ เป็นต้นไม้ที่แข็งแรงของสังคม รุ่นแล้ว รุ่นเล่า และเราพร้อมที่จะทำให้ดีขึ้นต่อไปอย่างไม่หยุดยั้ง ขอบคุณที่ท่านไว้ใจฝากก้าวแรกของลูกหลานไว้กับเรา